สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกไม้แบบมีไส้ในกันนะคะ ใช้กระดาษเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ
เรามาเริ่มทำด้วยกระดาษตั่วกิมไซส์ เอ เก้า นะคะ ก็คือไซส์ที่เป็นกลางที่เกือบจะเป็นจัตุรัสแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่เป็นอยู่ดี แล้วก็ตัดให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ไซส์นี้คือเราไม่ต้องพับให้เขาเล็กลง เราเอาขนาดนี้เลย จริงๆขนาดนี้เป็นขนาดที่กำลังพอดีนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ความแข็งให้ติดกาวสองแผ่น เขาก็จะแข็งขึ้น แต่ว่าจะได้ เอ่อ จะพับตึงนิดนึง แต่อันนี้เราทำแบบมีไส้ใน มีเกสรนะคะ ก็เลยใช้ใบเดียว พับเริ่มต้นให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะคะ แล้วอยากได้ก้นเล็กก็พับขึ้นมาประมาณหนึ่งเซน แต่ถ้าอยากได้ช่วงก้นกว้างๆหน่อยก็เซนครึ่งได้ค่ะ เสร็จแล้วพับด้านข้าง เราหาจุดกึ่งกลางของด้านข้างนะคะ พับกระดาษให้เป็นรอยครึ่งหนึ่ง พับแหลมๆตรงไปให้เกยเส้นผ่าเส้นกลางไปนะคะ พับพร้อมกันทั้งสองด้านเลยก็ได้ค่ะ ให้ต่ำกว่าเส้นจุดกึ่งกลางสักเซนหนึ่งค่ะ ให้เกยไปฝั่งนู้นนะคะ เกยเส้นผ่ากึ่งกลางทั้งสองฝั่งเพื่อเราจะให้เขามาซ้อนกันค่ะ พับทั้งสองแผ่นเลยนะคะ จะได้เท่ากันทั้งสองข้าง เสร็จแล้วนะคะ แผ่นด้านหลังเนี่ยให้พับเข้าไปเลย กลับขังแล้วก็พับกลับเข้าไปนะคะ เพราะแผ่นด้านหน้าเขาเข้าอยู่แล้ว จับให้เท่ากันทั้งสองด้านนะคะ เราจะได้ตรงปลายเล็กกว่าโคนนิดนึง เสร็จแล้วพับตรงแหลมๆตรงนี้เข้าไปให้ขอบ ให้ขอบตรงนี้ค่ะ ขนานกับเส้นกึ่งกลางนะคะ พับสองแผ่นเลย ทำเหมือนกันสองด้านเลย ค่ะ ทางด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้ว ด้านหลังเนี่ยเราพับเข้าไปข้างในแล้วด้านหน้าเนี่ย เราก็พับกลับมาแล้วสอดเข้าไปด้านในนะคะ เก็บริมโค้งๆเข้าไปด้านใน อันนี้ก็เหมือนกันพับกลับหลังแล้วก็สอดเข้าไปด้านใน เราจะได้ทรงนี้ค่ะ ทรงทิวลิป เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องติดตรงกลางอันนี้เข้าด้วยกัน ถ้าติดซ้อนอย่างเงี้ยเขาจะนูนแล้วก็จะมีโอกาสหลุด ก็เลยแนะนำให้ผ่านิดนึง ตัดนิดนึง ให้เท่ากับตัวที่เราจะสอดเข้าไปนะคะ เขาก็จะเกิดกันให้เราเห็นนั่นแหละว่าตรงไหน เสร็จแล้ว ปะกาวเลยนะคะ ติดกาวนิดนึง ทั้งด้านในด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เราเกยแค่ไหนเราเห็นรอยพับแล้ว ผ่ากึ่งกลางแล้วเอาตรงนี้สอดเข้าไป ติดกาวด้านหน้าด้านหลังด้านในให้เขาติดกับตัวกลีบด้วยนะคะ เสร็จแล้วตรงที่เราพับมุมเล็กๆ อันนี้ทำรอยหักไว้นิดหนึ่งเวลาเรากางเขาจะได้อยู่ ง่าย ส่วนตรงที่เราพับเล็กๆเข้าไว้ด้านในตรงนี้ค่ะ ต้องช่วยติดกาวนิดนึง เพราะว่าเขาเล็กมากแล้วก็มีความหนา ถ้าจะทำให้เปิด เดี๋ยวจะทำให้เขา กระเพื่อนออกมา รอแป๊บหนึ่งให้กาวเขาติด เดี๋ยวเราแกะดูเลยนะคะ เราก็จะมีสองส่วนค่ะ ส่วนข้างล่างที่แบบว่าเป็นอันเล็กสี่เหลี่ยมอันเล็กด้านล่างที่เราบอกว่าอยากได้ก้นหนาก้นบาง อันนั้น แล้วก็ตรง แนวรอยหยัก ด้านบน เป็นส่วนโค้งเป็นสองระยะนะคะ จะดูแข็งๆนิดนึง จริงๆถ้าคนไม่ชอบความแข็งเนี่ย ตรงขอบระยะที่สองก็ไม่ต้อง ไม่ต้องดันก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ดอกกลวงๆแบบนี้นะคะ แล้วกระดาษนิ่มด้วย เดี๋ยวเราจะทำเกสรด้านใน เดี๋ยวขอพักอันนี้ไว้ก่อน เรามาทำ กระดาษอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นตั่วกิม ลาย อันนี้ก็ เหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแต่ไม่เป็นนะคะ ตัดนิดนึง ให้เขาเป็นจัตุรัส กระดาษนี้ค่อนข้างแข็งนะคะ เป็นกระดาษลายสองหน้า หน้าหนึ่งก็มีความเงาของ เอ่อ สีทอง แต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นกระดาษด้านติดสกอตเทปตรงกลางนิดนึงนะคะ กันขาด เพราะว่า เราต้องพับหลายซับซ้อน เลือกพับวิธีนี้นะคะ ถ้าใครจะคุ้นเคยเหมือนที่เราพับเรือ ไม่ต้องพับสี่เหลี่ยมกลับไปกลับมา อันนี้จะง่ายกว่า เสร็จแล้วก็แต่จะลำบากตรงต้องจับข้างในให้เสมอกันนิดนึงนะคะ ทำเหมือนกัน พับด้านล่างขึ้นมา อันนี้ดอกใหญ่กว่าก็อาจจะขึ้นมาเท่ากับเซนครึ่งเกือบสองเซนนะคะ ฐานจะได้กว้าง เสร็จแล้วพับด้านข้างนะคะ เข้ามา จากเส้นกึ่งกลางนะคะ ที่เราวัดแล้วจากปลาย เลยเส้นกึ่งกลางลงมาสักเซนหนึ่งค่ะ คู่ด้านหน้านี่ แปะไปได้เลย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็พับกลับมานะคะ ให้เท่ากับด้านหน้าที่เราพับไปตามรอยเมื่อกี้ อ่า เหมือนเดิม แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากรอยฐานที่เราวางไว้เมื่อกี้ แล้วก็พับแหลมๆ พับเข้ามาให้ส่วนที่ริมขนานกับเส้นกลางค่ะ เขาก็จะโค้งพอดี เสร็จแล้วพับเข้าไป ด้านข้างนะคะ พับแบบเข้าไปด้านใน เพื่อจะล็อกกีบด้านหน้าเอาไว้ทั้งสองกีบ นี่ค่ะ แผ่นหลังพับเข้าไปเลย แผ่นหน้าก็พับกลับ หันหลังกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เหน็บนะคะ อย่าลืมแต้มกาวนิดนึงนะคะ ทางด้านนอกด้านใน กระดาษนี้ลื่น มีแรงดีดเยอะยังไงต้องติดค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ติดกาวอีกฝั่งหนึ่งด้วย ค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืม ติ่งเล็กๆของที่ซ่อนไว้ด้านข้างนะคะ อันนี้จะได้ดอกที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ขึ้นอยู่กับกระดาษเราอะละค่ะ ถ้าอยากได้ดอกเล็ก ต้องพับริมเข้าไปก่อน เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะคะว่าเขาจะได้ดอกใหญ่ขนาดไหน จริงๆก็ต้องรอให้กาวเขานิดนึง อันนี้ขอ พับริมให้เป็นแนวแล้วกันนะคะ ว่าจะได้ทำแบบนี้ แต่จริงๆไม่ต้องพับก็ได้นะคะ ไม่ต้องพับก็ได้ ถ้าใครอยากได้แบบรูปทรงโค้งๆ ลองเอามือดันๆดูก่อนนะคะ ก็จะได้ทรงนี้ ถ้าใครชอบทรงตรงก็ไม่ต้องดัดนะคะ อันนี้กระดาษที่เราเคยใช้ทำโบตันนะคะ ก็แบ่งออกมาใช้ขนาด สิบสองคูณเก้า เซนนะคะ แล้วก็ความหนาเนี่ย จำนวนแผ่น หก แผ่นนะคะ หนาหน่อย เพราะว่าดอกที่เราใช้อ่ะ เมื่อกี้ดอกที่เป็น ตัวกิมลายเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ด้วยความที่เป็นดอกไม้ที่เป็นดอกที่มีกลีบน้อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะทำอ้วนๆหน่อย อันนี้ก็เอามา เอ่อ ขลิบริมนะคะ จะชอบแบบแหลมหรือแบบคมก็ได้ เสร็จแล้วก็มาตัดตรงปลายให้เขาแยกออกจากกันขนาดหนึ่งเซนนะคะ เสร็จแล้วก็ทำหัวท้ายเลยนะคะ ใช้เชือกมัดกึ่งกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออกมาแล้วก็ดึงให้เป็นดอก อันนี้จะดึงไม่ยากเพราะว่าเขามีน้อยแผ่นแล้วก็ความกว้างเขาไม่ได้เยอะนะคะ จำนวนหกแผ่นนะคะ แล้วก็เอ่อไม่ได้กว้างมากนะ นี่ก็ดึงไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆดึงดึงทีละฝั่ง แล้วก็จัดให้เขาเป็นครึ่งวงกลมนะคะ เราจะต้องการค้ำตรงกลางนิดนึง เนื่องจากว่าดอกเขา เป็นตรงกลาง เป็นช่องว่าง ก็เลยต้องทำเกสรนิดนึง เลือกสีเหลืองเพราะว่า เข้ากับ ดอกให้ทุกดอกได้ทุกสี เพราะว่าด้านนอกเขาเป็นกระดาษทองอะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ไม้ตรงกลาง ค่อยๆหาช่องนะคะ อาจจะเบียดกันก็ช่วยกันยึดได้ ไม้ที่เป็นก้านเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีทั้งแบบ ที่เป็นไม้แข็ง ซึ่งเราจะไว้ตั้งตรงกลางหรือ เอ่อ ต้องการความ โดดตรงนะคะ แล้วก็เป็นลวดที่สามารถจะดัดโค้งได้ แต่ด้วยที่ว่าเราเป็นดอกไม้ที่ใช้กระดาษทอง ก็เลย ไม่ใช้ก้านสีเขียวนะคะ ก็จะใช้ก้านสีแดงกับใช้ก้านสีทอง ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาทำตัวหนุน เอ่อ เพื่อให้ตัวเกสรเขาอยู่ด้านในให้มีที่ยึดนะคะ แล้วก็ให้มายึดกับตัวดอกด้วยโดยใช้กระดาษ มาเป็น แกนใหญ่ด้านใน ก็ทากาวเสร็จแล้วก็พันเลยค่ะ ระยะเนี่ยจะต้องเท่ากับ เกสรที่เราจะให้เขาโผล่ออกจากดอก แล้วก็เป็นระยะที่จากก้านเกสรไปจนถึง ก้น ของ ตัวดอกไม้นะคะ อันนี้ลองวัดแล้วประมาณ นิ้วครึ่ง อยากให้เกสร ปริ่มๆไม่ถึงกับ โผล่ออกมานะคะ หรือบางคนอยากจะได้ต่ำกว่านี้ก็จริงๆสูงบ้างต่ำบ้างก็แล้วแต่ชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำไม่ให้ตัวดอกเขา ด้วยความที่เขา พองลม ถ้าเราไม่มีอะไรใส่ไว้ตรงกลางก็อาจจะบุบได้ เพราะว่าถ้าเราตั้งไว้นานหรือใครมาโดน เสร็จแล้วเราก็ทากาวเนาะ เจาะก้นดอก ก้นดอกอันนี้เราติดสกอตเทปด้านในไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาฉีกขาดออกไปมากกว่าที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงไป ก้านดอกเนี่ยพันด้วยกระดาษสีทองนะคะ ค่ะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ให้เกสรเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ช่วยค้ำให้ดอกป่องอยู่ แล้วก็ทำให้ไม้ติด ดอกติดเป็นรูปทรง เดี๋ยวเรามาดูด้วยว่าอันอื่นเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ส่วนที่เป็นดอกที่เป็นกระดาษตั่วกิมทองเนี่ยจะเล็กกว่า แล้วก็ทำไส้ไซส์เดียวกันก็ได้นะคะ เขาก็จะแข็งแรงขึ้นดันให้อยู่ทรงนาน ไม่ได้ปรับไซส์ดอกเกสรนะคะ เท่ากันหมดทุกอัน งานดอกไม้แต่ละอย่างก็คือดูจากว่าเราต้องการจะใส่กับอะไรนะคะ ก็จะเลือกดอกไม้เฉพาะอย่างให้เหมาะสมกัน ที่ทำอยู่ก็มีกระดาษตั่วกิมปกติแล้วก็ตั่วกิมลายนะคะ เอ่อ กระดาษตั่วกิมลายก็มีหลายไซส์นะคะ นี้เอามาลองจัดดูนะคะ เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ